สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแววตา channel พี่น้องกะมื้อนี้เปิดคลิปมาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มานาพี่น้องเอ้ยมาขุดมันคือเก่าแล้วยังบ่ทันแล้วเนาะ แต่วันนี้ก็มาพ้อพ่อเพิ่นสิตากมันสบายดีเด้อพ่อ
สบายดี
กำลังสิตากมันเนาะพี่น้อง มันนี่อันได้ใช้เครื่องปั่นนะเนาะพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าเขาเอามีดเอาผ้าพันซับเอาละบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะก็เลย ไปเช่าเครื่องปั่นเพิ่นมาก่อน ผู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะพ่อหรือว่าอันซื้อจากเพิ่นเลยบ่
เช่าออกมา
อ๋อ หรือว่าแบบผ่อนเอาก่อนบ่
เช่าเพิ่นก่อน
นี่เนาะพี่น้องเนาะ กองหนึ่งเนาะอันนี้เฮ็ดมื้อวานนี่ขุดมื้อวานนี่เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันแบบ บ่คักพี่น้องเครื่องปั่นนี่ มันบ่อันนี้เบิดนะมันบ่ คิดว่าจังไดพี่น้องนั้นยังเป็นก้อนขุมหลุมมึงใหญ่นึง มันบ่แหลกมันบ่บางพี่น้องเอ้ย บางทีก็ต้องได้เอาอันผ้ามีดเฮาซับเอานำอีกเนาะ โอ้พี่น้องยังเป็นเส้นยังเป็นตอนอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ มือไว้มือใดจักมือสิเหงเนาะคำแบบซี่พอดีโอเคพี่น้องเอ้ย พอตากจักแดดพอจะปกตินี่หนาซ้ำพี่น้องมันหนาพี่น้องเอ้ย หนาแห้งแห้งเนาะ เบิ่งขอตั้งกล้องเด้อพี่น้อง สิหาเลาะเบิ่งอันตัวใดที่แบบว่า เพิ่นอัน น่ะอันปั่นมันแล้วมันบ่อันนั้นเนาะพี่น้องบ่ได้เนาะ เฮาสิได้ซับ หรือว่าผ้าเฮาน่ะสิได้ อันนี้ใหม่เนาะพี่น้องโอ้พี่น้องไอ้กล้องค่อยคือเป็นจังซี่ อึบ ขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องก่อนเออพี่น้องเอ้ย บ่ได้เนาะ นั่นพี่น้องแต่ลม นี่เนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่น้องเบิ่งเนาะหนาหนาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเครื่องปั่นนี่ มันบ่ละเอียดเนาะพี่น้องบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ หนาหนา นี่ก็หนาตึนๆอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ พอเรียกเก็บเอาบ่พอตัวนี้นะ ตากเอาดุนๆเอาติลายแดดเอา ป้าตัวนี้คือสิมันหัวใหญ่เติบพี่น้อง เพราะว่าเห็นอันนี้เพิ่นใหญ่เนาะเปียงเพิ่นใหญ่
เด้อออกเด้อ
เมื่อสิลองเนาะ อ้าวตัว
นี่ เออ แง่มันเข่งแง่มันยาน ถ้าหัวใหญ่มันก็ผ่านงาม นี่หัวน้อยมันมุนนี่นะ
ทำหัวน้อยก็ลิกกิ๊กก๊อดก็บ่ได้เด้มันมุนติ
แม่ มันจะมุนหัวน้อย หัวใหญ่มันจะผ่านลงงามๆเลย
ตากจักแดดพอซะแต่ละเทื่อนะ
ตีห้าแดดพู้นแหล้ว
เพื่อ
ห้าแดดนะ เพื่อให้บ่ให้มีความชื้นเด้
เดี๋ยวมันเน่าเนาะ
มันเน่า
ป้าตัวใดหัวใหญ่เปรี้ยงคักแท้พอนี่
พักแล้วกันหัวใหญ่
ตัวใดหัวใหญ่เป็นเปรี้ยงคักกะลี พอบ่
ใส่เลย
อ้าตัวนี้นะนี่
มันเป็นยัง
ก็รู้อยู่ โอเค ตัวใดแบบหัวใหญ่กับพานงามพี่น้องไอ้เปียงใหญ่ๆ ตัวใดตัว น้อยแล้วก็เป็นมุนคลิกกิ๊กก๊อดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันสะเวียผัดบ่มีหัวใหญ่ปานใดเนาะมีแต่แบบอันน้อยๆพี่น้องเอ้ย ลงไปสวนที่ว่าขุดเอานะพี่น้องที่บ่ใช่รถเบิกอะนะ ขุดเอาเฮ็ดควายตูนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีหัวมันพี่น้องแต่มื้อนั้นสาวแวว บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องบางเทื่อละบางเหงานะ บ่มีเลยพี่น้องมีแต่ติ่งน้อยๆเท่าปมือนี่พี่น้องเอ้ย จึงว่าโอ้ยบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยไปสวนนั่นนะ แต่พาไปให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพอเพิ่นตากมันอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็จังสิลงไปสวนมันกัน เดี๋ยวพอเพิ่นก็ตากมันอยู่พู้น นี่พี่น้อง ใส่โล่อยู่มาตากพี่น้องยายๆเอาเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ยายใส่แพยางพี่น้องเอ้ย หรือว่าใส่แยงเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ค่อยมีอันแนวตากเฮาหลายอัน ก็เลยเฮ็ดพอได้อันตากก็นานแห้งเนี่ย เพราะว่ามันหนาเนาะพ่อ เอาโหยใส่หนาโพด มันนานแห้ง เพราะเฮาบ่มีอันที่ตากเฮาพี่น้อง มีแต่สามบ่อนหนึ่งเนี่ย หนึ่ง หรือสี่บ่อน สอง สาม สี่ ทั้งพ่อเพิ่นตากนี่ มีบ่หลายพี่น้องเอ้ย มีแยง มีผ้า อันผ้ายางเนาะ สามผืน แยงผืนหนึ่ง โอเคพี่น้อง บัดนี้สาวเวียก็สิขอโตไปขุดมันก่อนเด้อ บัดนี้พาไปพี่น้องลงไปเบิ่งพุ้นแหละเนาะ สวนน้ำพุ้นพี่น้องเอ้ย สุดพุ้นแหละ ว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เคยพ้อเคยเห็นอยู่บ่ มันบ่มีหัวพี่น้อง <laughs> ปลูกเมื่อยซื่อๆ พ่อแม่จะว่าจ่มอยู่ แต่ว่าวิดแล้ว อันโตปลูกบ่มี อันขุดโตบ่มีหัวนะ มีอยู่แต่เล็กน้อยบัดนี้เนาะพ่อเนาะ มีก็บ่หลาย
หัวบ่ใหญ่นะ
มีแต่หัวน้อย แต่ว่าดกได้ แต่ว่าหัวน้อย แต่ว่าลางอันขุดมื้อทำอิดนั่นติ พ่อยังไห้ติพ่อ บ่มีอันฮอดหัวมัน ก้นมาคือบ่เห็นจักหัวเลย มีแต่ฮากซื่อๆ พ่อเพิ่นก็ตากมันอยู่เถียงแล้วเนาะ แม่สาวแววก็ลงไปขุดมันอยู่พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย สวนนั่นพุ้นแหละ ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ ยังหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย หากแต่ว่าขุดบ่โดนก็แล้วแหละ 2-3 มื้อ
แล้วนะ หลายเนาะ
เพราะว่ามันบ่มีหัวแล้วเฮาขุดไวบัดนี้ ขุดไปแล้วมันบ่มี เฮาดึงปุดดึงปุดออกโลด มันบ่เป็นหัวเด้ แต่ว่าอยู่พุ้นมาดินแน่นดินแข็งเนาะ
ดินมันแข็ง
เฮาอันนั้นบ่ได้ งัดขึ้นบ่ได้ สาวเวียก็ได้มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดสวนมันอีกสวนหนึ่งพี่น้อง เป็นสวนน้อยเนาะตัวนี้เนาะ สวนใหญ่สวนเทิงนั่นอยู่ทางพุ้นพี่น้องเอ้ย แต่สาวเวียไปถ่ายลงมาให้เบิ่งเนาะ แล้วแล้ว ยังเหลือแต่สวนนี้บัดนี้ สวนนี้กะจั่งใดพี่น้องเอ้ย บ่มีหัวพี่น้องเอ้ย ขุดก็คือแบบว่าแล้วไวอยู่เนาะ ย้อนว่าบ่มีหัวพี่น้องเอ้ย โห สิให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย บางที่ว่าเพิ่นมีหัวแน่ได้นี่ มีหัวเป็นหัวน้อยพี่น้องเอ้ย ผู้แม่ก็ใส่คุไว้ ขุดนำถือคุไปนำพี่น้องเอ้ย หัวน้อยๆหนึ่งส่ำกับลำมันเนาะ หัวมันกับลำมันส่ำกันเลยพี่น้อง อันนี้เป็นเพิ่นบ่เป็นหัวเด้อทางนี้เนาะ แต่ว่อนห่มต้นไม้นะ สาวเวียขุดกับแม่กับพ่อมื้อนะ บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย บ่เด้ม สบายดีเด้อ
สบายดี
ใส่เสื้อเหลืองอำเติมคักกะลีว่ามื้อนี้
มีเสือใช่
ขุดมันอันให้เพิ่นเบิ่งอยู่มันสวนนี่เป็นจังได
นี่
โอ้
น้อย
พี่น้องเอ้ย อันนี้ถือว่าเห็นแน่บางอันก็บ่ได้มีฮอดหัวบางอันนะ ได้จักหัวเหงานี่
เด้
ได้เท่านี้บ่ อ้าวโต
ดินก็แข็ง
ดินก็แข็งขุดก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ใส่เหือใส่แฮงหลายพี่น้องเอ้ยดินแข็งแฮงผัดหัวมันผมบ่มี พอดีแม่เพิ่นถือคุมานำเนาะเพราะว่าใส่หัวมันพี่น้อง มันน้อยโพด จะได้พี่น้องเอ้ยโห ดินก็แน่นดินก็แข็งพี่น้อง อันนี้ก็ยังบ่หลายปานใดอีก2-3มื้อน่ะสิแล้ว แม่สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โอ้เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยาก หัวมันนี่น้อย
ถอกใส่กระสอบโลด
ถอดใส่กระสอบเอา
มันน่ะเป็นหัวดินมันแข็ง มันก็มีอยู่หัวมันแต่มันหัวบ่ใหญ่
หัวน้อย หัวแข็งเพราะว่ามันดำเนินอันอย่างก็เติบโตบ่ได้เนาะ ขยายบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
มันแหน่งแห้ง
ดินมันแข็งโพด ดินแข็งดินแน่น เจ้าขึ้นเบิ่งอยู่ค่ะแม่ อันหนึ่งนะเออมันกระดกอยู่เนาะ นี่ถือว่าใหญ่สุดแล้วเพิ่นค่ะเนาะ สำนะ แต่ว่าเนี่ยเพิ่นกระดกอยู่แต่ว่าเพิ่นผัดดินแข็ง
คือตีนไก่ซะ
ให้ถ้าว่าไปปลูกวังดินมันอ่อนจะว่าสิใหญ่จักเนาะ
ยังได้
จะว่าสิดกคักไปจ้ะ
ปลูกบนดินมันนวลกว่านี่
เอออันนี้ผัดดินแข็งเด้
ดินมันอ่อน นี่ดินแข็งแห้ง
เออ อันนี้มันใช่รถอีตอกอีไทยอัน รถไถนาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะคูมันนี่เนาะ
เจ้าเวลาทางให้เบิ่งทุกตอนนั่นเด้
แม่นเนาะ นี่พี่น้องนี่เป็นใช่รถไถ เฮ็ดร่องเฮ็ด เอาเองมันเลยร่องน้อยพี่น้องดินก็แข็งแข็งแน่นแน่นพี่น้อง สวนนี่ก็แบบเฮ็ดเอาเองเนาะบ่ได้ใช้ รถใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้ใช้รถอันของรถหยังรถเบิกรถ หยังรถไถบ่รถไถใหญ่ของรถดุดเนาะ ก็เลยเฮ็ดเอาเองมันก็เลยแบบดินก็แน่นพี่น้องเอ้ย ดินแน่นดินแข็งมันก็บ่มีหัว คืออะไรพี่น้องเอ้ยมีแต่ป่าพี่น้องหกไปเลย ทางนั้นแหละ หันกระสุดหันเนาะ สุดหันมาเลาะมานี่เลาะมานี่ก็เบิดพี่น้องเอ้ยอีก2-3มื้อเนาะ แต่ว่าดินแข็งหั้นแหละเฮ็ดซ่าแน่เพราะว่า มันดินบ่อ่อนแต่ว่าดินอ่อนนั่นแหละไว้อยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย กกเพิ่นก็น้อยๆขุดไปก็สมกับลำเพิ่นเนาะ โอเคพี่น้องวันนี้สาวเวียสิขอตัวขุดมันก่อนเนาะ เนาะพี่น้อง ขุดมันพี่น้องเอ้ย
กิโล 3,000แล้วก็ปั่นไปขาย
ขุดมันบ่มีหัวขุดมันหัวน้อย ดินก็แข็งแข็ง เตรียมข้าวซำใดก็บ่เข้าเนาะ ย้อนว่าดินแข็ง
ง่ายมันขึ้น เอางัดเฮาหยัง มันแข็งแฮง น้ำเอาขึ้นหัว
แห้งกระเต็กบัดนี้พี่น้องเอ้ยแห้งกระเต็กกว่าสวนก่อนเนาะ โห น้อยๆหนึ่ง ก็แต่เห็น เคยอันเห็นเขาปลูกมันนี่เห็นแต่สวนมันตัวเองนะติแม่ บ่เคยว่าสิเห็นมันหัวน้อยสิจักเทื่อพี่น้องเอ้ยซาเห็นคนอื่นเขาปลูกอะเนาะ
ถึงดินมาเนี่ยเจ้าใหญ่จังไรเลย
แต่ว่าดกเลยเนาะ
มันก็เป็นหัว
เป็นหัวแต่หัวดกอีกได้ แต่ว่าผัดเป็นหัวน้อย
เนาะ ยกอยู่ มันใหญ่
ถ้าว่าปลูกอยู่สวนเทิงหรือป้าคิดว่าหัวใหญ่คักเลยเนาะ ดกคักอีก
มันแข็งข้างนอกนี่
เขาก็แตกว่าดินกะ
เฮ็ดเปิดละมือ
มือจนโพง
มือตั้งแต่
มือจนโพงจนแตกพี่น้องเอ้ยจักสำใดพูดมัน
เฮ็ดแต่ละมือ
ดินแข็งโพด
เอางัดมาได้มันแข็ง เอางัดได้มันก็ได้ไว้ งัดมันขึ้นมันแข็ง
ต้องมาเฮ็ดอยู่โคกอยู่ดงอยู่ป่าอยู่โคกเลยอันนี้ นี่ขึ้นมาก็ขาดเบิด
นี่คือกับเพื่อน ตั้งใจ ตั้งใจ
พูดแล้วก็ไปถอกใส่กระสอบ <laughs> พูดใส่กับอันกระคุแล้วก็ถอกใส่กระสอบพี่น้องเอ้ยสบายคือหยังนี่ขุดมันอันนี้ บ่ได้ยากเก็บหลายเทื่ออีก เตี้ยก็ถือธงไผธงมันแหละ โอ้พี่น้องไอ้ซ้ำอยู่ขุดดินโพนพี่น้อง ก็มาแข่ง
มันไปทางไหนจ้ะ ไปใช่เฉยเด้ น้ำมันน่ะบ่แม่นมั้ยเหรอ พี่เด้ตัวน้อยพี่ ตัวน้อย
เห็นว่าหัวน้อยสิก็เพื่อสิเบิดหัวเงาหนึงพี่น้องเอ้ย เมื่อยเติบ
เมื่อยเนี่ยยังมันแข็ง
อันนั้นได้จังหวะนะ ไม่เห็นแข็งแล้วขุดตึบๆอยู่กับบ่ลงเทื่อ จับไปเลย
เธอได้มันเธอได้เงิน
ปีหน้าเฮ็ดอีกบ่ ยังบ่ยอมพี่น้องปีหน้าเฮ็ดอีกเห็นว่ามันซื่อๆก็ได้
น่ะเฮ็ดอีก มันยอมเฮ็ดไปเรื่อยๆ ให้สำเร็จเอา
มันเอาไปแล้ว
นี่บ่ได้ก็ลองมาอีกปีหน้า
ติ่งหัวน้อยๆ เพิ่นว่าเห็นแบบซี้ก็เป็นตาเมื่อยแท้เพิ่นว่า ขุดเพื่อสิได้ ไทบ้านเมืองเพิ่น
เมื่อยแหละ
เฮ็ดสะดวกสบาย แข็งแฮงเลยพี่น้องเอ้ยดินนี่นะ บ่อยากสิว่าพี่น้อง โอ้ เบิ่งแต่แม่เพิ่นขุดเนาะ เสียงดังแจ๊ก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 อยู่ ดินแข็งพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีหัว
เนาะ บ่มีฮอดหัวซ้ำค่ะ แม่เพิ่นขุดนะกะ ดินแข็งพี่น้องเอ้ย เคยเห็นเคยพ้ออยู่บ่แนวนี้เนาะ บ้านเมือง ผู้เพิ่นเฮ็ดมันก็ได้ ตอนขุดแถวนี้กับแม่เนาะ กับพ่อ ป้า บ่มีฮอดหัวจักดี้เลยพี่น้องเอ้ย ติ่งหนึ่งก็บ่มี มีแต่เป็นเอ็นน้อยๆ ลงไป พัดบ่มีหัวเนาะ แถวนั้น ถือคุไปนำพี่น้องเอ้ย ขุดไปนำ ถือคุไปนำ ให้กว่าขุดกะปูกับกบกับเขียดแท้นี่บ่ <laughs> คือขุดกะปูแท้เนาะพี่น้อง ขุดแล้วก็ถือคุไปนำนี่ คือควายเขียดควายกบแท้ แล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เคยพ้ออีกเทื่อ
แม่ดินแข็ง
ดินกะใส่จุบจิบจุบจิบอยู่กะบ่ได้จักเทื่อ พอมาแข็งดินก็ได้ ซ้ำอยู่ขุดดินโพน ทำเป็นขี้ดินทรายรวมๆ รวมๆ ลงเลยคักจ้ะ ผมแข็งขุดดินกันนะ ขี้ฝุ่นท่งจ่าจ้าอยู่ มาเด้อ ขุดมันเนาะพี่น้องเนาะ ขุดมันแข็งนำกัน ขุดอีกพี่น้องเอ้ย ขุดเรื่อยๆ ไปจนแล้ว เมื่อยก็พัก พักผ่อนแล้วก็ขุดอีก เพิ่นจะกินกะขี้ดินกะโกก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 อยู่ เสียงขุด บางเทื่อก็หักนำ ขุดแบบบ่ได้สุดเด้ เพราะว่าเพิ่นแบบบางเทื่อก็หัวยาว อันหัวเพิ่นน่ะดกอยู่พี่น้องเอ้ย ดกอยู่ แต่ว่ามันผัดน้อยหั้นนะ ขุดนำซับไปนำ บางเทื่อก็ซับจนมุ่น เพิ่นเบิ่งคลิปเนาะแล้วอันพ่อพี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็ยังเห็นแล้วก็เป็นตาเมื่อยแทนแหละไปจ้ะ เพิ่นลึกเพิ่นล่ำว่า มันว่าแหละ เพิ่นก็คือสิหาเคยพ้อแล้วผู้ใดที่ว่าเพิ่นเคยเฮ็ดอันสวนมันอัน หัวใหญ่ๆน่ะเนาะ
หาเคยเห็น
หาเคยเห็นแล้ว มันยังคือมาน้อยแท้ว่าแหละ แต่สาวแววเองก็ยังหาก็เคยเห็นเนาะ เพิ่นเฮ็ดมันแต่เก่านะหัวใหญ่กว่านี้ซ้ำด้ามเสียมนี่ได้อย่างน้อยก็แต่เก่าเคยเห็นนะแม่ อันนี้แห้งอะลีอะล้ออันนี้น้อยแห้งโพด ลำนี้ใหญ่กว่าหัวมันอีก ลำมันนะ
เด้ค่ะเห็นบ่ ตัดกองไว้จะเจือ
อึ๊บ โหคลิกกิ๊กก๊อตพี่น้องไอ้ซับแล้วก็มุนเบิด นี่น้อยสิกเอาเลย บ่ให้เรือนะถือว่าเป็นมันนะ ขุดกบยังใครกลัวได้นี่นะ ขุดกบยังไม่ได้แข่งปานนี้ ใช่ค่ะ
ปวดแขน
อึ๊บ
ขายเป็นหัวนี่เขาบ่ซื้อมันน้อย
ผู้ลางคนเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นว่า คือบ่ขายมันเป็นหัวเพิ่นว่าจังบ่ยากตากยากพักยากอันนี้ไม่เพิ่นน่ะยัง แต่ว่าทางบ้านเฮาแบบจักโลเท่าใดบ่เคยขายจักเทื่อเนาะ ขายก็ราคาเพิ่นแบบถูกแฮงพี่น้องเอ้ย จักโลเท่าใดบ่แม่เรือเพิ่นบ่ซื้อบ่
โลพันพันปลาย
โลละ1,000 กีบเรือพันปลายเนาะเพียงเนาะ1,000 กีบพันปลายพี่น้องเอ้ย ราคาถูกแฮง ก็เลยแบบเฮ็ดเป็นเฮ็ดตากแห้งเอา พอได้ราคาดีแน่ถึงว่าเขาสิตาก สินี่หลายอย่างหลายขั้นตอนก็ตามเนาะแต่ว่า เขาอยากได้แบบว่าราคาดีหั้นนะ นี่เพิ่นก็ซื้อราคาถูกสิขายเป็นหัวรถผัด เหงาหนึ่งเมื่อยไปหลายเติบพี่น้องเอ้ย ทำอยู่คุดหมักหอย ทำอยู่ควยหอยจูบเนาะ ถือคุไปนำ ขุดไปนำ จั่งใดก็ได้หลายนาทีแล้วก็สิขอตัวจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณพ่อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อให้มีรายได้เข้าครอบครัวนั่นเองเนาะ จั่งใดก็ต้องขอบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดเนาะ แล้วก็เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ทุกๆ คลิปพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง พบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ เช่นเก่าเช่นเคย บ๊ายบาย